ยอมรับตัวเองได้ใจเป็นสุข การยอมรับเนี่ยมันจำเป็นและสำคัญมากๆ โดยเฉพาะการยอมรับในความผิดพลาดของตัวเอง ทุกอย่างมันไม่มีความสมบูรณ์แบบ ถ้าวันนี้รอให้มันสมบูรณ์แบบ เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดี ตัวเองผิดอยู่ตลอดเวลา แล้วจะมีคำพูดตำหนิติเตียนตัวเอง วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอยู่ไม่สิ้นสุด หากเวลาที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เรามัวแต่เอาใจไปจดจ่อในจุดที่มันผิดพลาดหรือในส่วนที่ทำไม่ได้ ก็จะยิ่งไม่สามารถที่จะยกโทษและให้อภัยตัวเองได้ และไม่เฉพาะเจาะจงกับตัวเองเท่านั้นนะคะ ยังจะเป็นไปได้ว่าเราจะไปเรียกร้องหาความสมบูรณ์แบบจากคนรอบข้างด้วย หรือไม่ก็มองแล้วก็ตัดสินเขาตำหนิเขาไปว่าเขาอะทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง การที่เราไปว่าคนอื่นก็เท่ากับเราว่าตัวเอง เพื่อไม่ให้กลายเป็นแบบนั้นเราจะต้องรู้จักยกโทษให้กับตัวเองที่ทำไม่ได้ Kru-Aew เองเคยมีประสบการณ์ในการเป็นพิธีกรบนเวทีครั้งแรกในงานเกษียณอายุราชการของครูที่โรงเรียนประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ครั้งนั้นรู้สึกว่าตื่นเต้นและก็ประหม่ามาก แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าฉันเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่ Kru-Aew รู้สึกว่าล้มเหลวในความคิดแล้วรู้สึกวิโทษตัวเองตลอดเวลาเมื่อมีคนมาบอก Kru-Aew หรือมาตำหนิมองเขาว่าตำหนินะว่าเนี่ยช่วงนั้นน่ะเธอพูดไม่ได้เรื่องเลย เธอพูดไม่ได้ เธอพูดแบบนี้นะ งานมันจะลื่นไหลกว่านี้ ทีหลังวางแผนให้มันดี เรารู้สึกว่าคำพูดเสนอแนะตรงนั้นเป็นคำตำหนิ เป็นคำต่อว่ารับไม่ได้ เมื่อยอมรับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับ Kru-Aew Kru-Aew ก็จะมีความขุ่นมัวและโกรธคนที่บอก คนที่บอกก็ไม่ใช่ใคร ก็คนข้างๆตัว Kru-Aew นี่แหละ มีความรู้สึกว่าก็ฉันทำดีที่สุดแล้ว เห็นไหมล่ะคะว่าการที่เราไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นอ่ะ มันทำให้ Kru-Aew ไม่เติบโตแล้วก็ไม่ได้แก้ไขในเหตุการณ์ตรงนั้น คนเราอ่ะมันย่อมมีตอนที่ไม่เอาไหนบ้างเป็นธรรมดา ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องตำหนิตนเองที่ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้ารู้จักยกโทษให้ตนเองว่าไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ เราก็จะมีความสุขขึ้น การตำหนิติเตียนมันก็จะน้อยลง หากรู้จักยกโทษให้ยกโทษให้ตัวเองที่ทำบางเรื่องไม่ได้ ก็จะทำให้โอกาสในการชื่นชมตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วย เมื่อยอมรับตัวเองได้ ใจก็เป็นสุข เมื่อใจเป็นสุข ก็เหมือนกับแม่เหล็กนี่แหละค่ะที่จะดึงดูดความโชคดี ดึงดูดเรื่องราวดีๆ เพื่อนร่วมงานดีๆ โอกาสดีๆเข้า